สวัสดีค่ะวันนี้มาดามอยู่ที่ตลาดวัฒนธรรมคนอู่ทองนะคะวันนี้เรามาดูกันว่าในตลาดแห่งนี้มีสินค้าชุมชนอะไรให้เราเลือกซื้อเลือกดูกันบ้างเชิญเลยค่ะ นะคะร้านแรกนะคะลูกค้าคึกคักมากๆเลยนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ รุงนวลกะลานาลาวนะคะร้านนี้ก็จะมีผลิตภัณฑ์จากกะลานะคะผลิตภัณฑ์งานไม้นะคะแล้วก็มีไม้ตาลต้นตึงนะคะบอกเลยว่าเป็นสินค้าที่ ชาวบ้านผลิตเองแล้วก็น่าซื้อน่าใช้มากๆนอกจากนี้นะคะด้านนี้ก็ยังมีผลิตภัณฑ์สมุนไพรจิตติมานะคะมีแชมพูมีครีมนวดนะคะแล้วก็ยาสีฟันสมุนไพรจิตติมานะคะเป็นสมุนไพรพื้นบ้านน่าซื้อน่าใช้มากๆนะคะต่อมานะคะก็จะเป็นร้านนะคะร้านอร่อยของเมืองอู่ทองนะคะ ร้านนี้นะคะ จาก ตำลึงหวานนะคะก็จะเป็นสินค้านะคะเป็นกุ้ยช่ายทอดตอนนี้หมดแล้วเหรอคะ
หมดแล้วค่ะอันนี้เขาจองไว้แล้ว
นะคะมีคนจองหมดแล้วนะคะถ้ามาสายบอกเลยว่าของหมดนะคะอันนี้กุ้ยช่ายทอดสูตรโบราณส่งสืบทอดมาตั้งแต่รุ่นสู่รุ่นนะคะของตระกูลแซ่ร้อนะคะบอกเลยว่ากุ้ยช่ายเจ้านี้น้ำจิ้มคือดีมากนะคะ ต่อมานะคะบ้านขนมหอมบ้านนี้นะบอกเลยว่าเป็นร้านขนมเก่าแก่ของอู่ทองและก็ เก่าแต่ไม่แก่นะคะและก็ร้านขนมร้านนี้ ถ้าเราได้ผ่านหน้าร้านบอกเลยจะได้กลิ่นหอมของขนมไทยๆโชยมาเตะจมูกวันนี้มีขนมทองม้วนกรอบนะคะขนมเปี๊ยะนะคะโอ้ สินค้าที่เป็นไฮไลท์ของร้านเขาอยู่ด้านนี้ค่ะขนมลูกปัดสลัดงานะคะเป็นขนมที่ถ่ายทอดจากความเป็นลูกปัดอู่ทองสู่เมนูอร่อยนะคะของบ้านขนมหอมนะคะใครที่มาเดินตลาดวัฒนธรรมบอกเลยถ้าคุณไม่ได้ทานลูกปัดสลัดงาของบ้านขนมหอมถือว่ามาไม่ถึงนะคะ อ้าวสวัสดีค่ะนะคะพี่ๆจาก ป่าดงเสือนะคะป่าสแก
นี่นี่
นะคะมาเที่ยวมาชมตลาดของเราด้วย
นี่ถ้า นี่ถ้าจำชื่อไม่ได้นะงวดหน้าก็ไม่ซื้อกันแล้วนะ
ไม่ได้นะคะ ดูมาชมกันได้นะคะ มีร้านด้านในอีกค่ะตามมา
เชิญเชิญ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมาดาม
ด้านนี้เป็นผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมของเมืองอู่ทองนะคะก็คือยาดมยาหม่องหัวโตป้าต้อยถ้าคุณได้มาเที่ยวเมืองโบราณอู่ทองบอกเลยว่าคุณจะต้องมาที่กลุ่มนี้นะมีเอกลักษณ์ก็คือหัวโตของตุ๊กตาโบราณทวารวดีนะคะปัจจุบันนี้มีการปรับประยุกต์มากมายนะคะ มาดูมาชมกันได้นะคะที่ร้าน ยาดมหัวโตป้าต้อยนะคะบอกเลยว่าที่นี่คือไฮไลท์ของเมืองอู่ทองค่ะนะคะมาต่อกันเลยจ้า
สุดยอดจริงๆมาดาม
นะคะ ร้านนี้ไม่มีอะไรขายแล้วนะคะบ้านตำนานดินนะคะ
หมดแล้วค่ะกะละแมหมดแล้วค่ะ
จริงๆบ้านตำนานดินเนี่ยเขาก็มีผลิตภัณฑ์กระแมนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์จากผึ้งนะคะที่เลี้ยงเองหรือใครอยากได้แบบเทียนหอมตำนานดินร้านนี้นะบอกเลยเขามาตั้งทุกเสาร์อาทิตย์ ร้านสารพันอร่อยนะคะร้านนี้ก็มีน้ำมะม่วงหาวนะคะแล้วก็วุ้นใบเตยแล้วก็มีลูกชิ้นปิ้งด้วยนะคะแต่ตอนนี้สินค้าหลายตัวโอ้โห หมดไปแล้วนะคะนี่ค่ะน้ำสมุนไพรมีมากมายให้คุณเลือกซื้อเลือกหานะคะ และมาต่อกันที่อันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของฝากของพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านที่ตั้งอยู่ในวัดเขาพระแห่งนี้อันนี้อย่างงงว่าเป็นตะกร้าหรือเป็นกระด้งอะไรแต่อันนี้คือกระทงสวรรค์นะคะกระทงสวรรค์ ที่อยู่ในตากะเหลวนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ทางการท่องเที่ยวของพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านบ้านเขาพระแห่งนี้นะคะนอกจากนี้ก็ยังมีอ่างงานจักสานพวงกุญแจของที่ระลึกนะคะชุมชนแห่งนี้นะคะก็เป็นชุมชนไทยพวนนะคะบ้านเขาพระมาเที่ยวมาดูมาชมมาอุดหนุนสินค้ากันได้และอันนี้ เป็นมัดๆแบบนี้ไม่ใช่อะไรนะคะอันนี้คือไม้ฝางสามารถนำไปต้มน้ำดื่มเพื่อสุขภาพได้ดีมากๆนะคะต่อมาผักปลอดสารนะคะ มีผักปลอดสารพิษ เหลือนิดนึงนะคะอันนี้
อันนี้มะนาวยักษ์
มะนาวยักษ์นะคะดิฉันเห็นคิดว่าเป็นส้มเช้งไม่ใช่มะนาวยักษ์นะคะเอาไปทานได้เหมือนมะนาวทั่วไปเลย
เหมือนค่ะแล้วมันมีแกะเป็นกลีบยำได้นะคะ
ค่ะ โอ
เห้มือนส้มโอค่ะกลีบมัน
โลดนะคะบอกเลยนะคะผักปลอดสารบ้านน้องริต้านะคะอีกหนึ่งร้านแต่ว่าตอนนี้เขาบอกว่าหมดไปแล้วแต่ที่เนี่ยเขาบอกว่าเป็นร้านอร่อยประจำของที่นี่แล้วก็ตั้งมาก่อนที่ตลาดจะตั้งด้วยนะคะก็คือร้านก๋วยจั๊บทอดมันขนมตาลบ้านเขาพระนะคะแต่ตอนนี้หมดแล้วนะคะหรือใครนะคะที่ มาเที่ยวงานนี้อยากจะทานน้ำสมุนไพรดีๆก็มีไว้บริการว่าอะไรคะ
ฝางค่ะ
น้ำฝางน้ำฝางก็คือแก่นฝางที่เราได้ประชาสัมพันธ์ไปเมื่อสักครู่นี้นะคะน้ำ สีสดๆหน้าตาแบบนี้เลยนะมาทานให้ชื่นใจก่อน ชุ่มคอชื่นใจแล้วก็ เหมือนได้พลังงานกลับคืนมาบอกเลยว่าน้ำฝางของ ตลาด วัฒนธรรมคนอู่ทองชื่นใจมากๆนะคะ นะคะและใครที่มาตลาดวัฒนธรรมแห่งนี้นะคะสำหรับใครที่มีแก้วเยติหิ้วมาได้นะคะหรือใครที่มีกระเป๋าผ้านะคะก็ หิ้วมาใส่ช่วยลดโลกร้อนนะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าถ้ามีโอกาสจะมาเที่ยวมาชมและพาทุกคนมาชมกันใหม่นะคะวันนี้มาสายเกินไปสินค้าหมดไปหลายตัวต้อง บอกเลยว่าเสียดายมากๆนะคะบ๊ายบาย